พูดแบบเป็นผู้ใหญ่พูดแบบเป็นกลางนะผมเข้าใจความรู้สึกของกลุ่มผู้สูญเสียนะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตแต่ถ้าคุณคิดจะแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมามันไม่จบมันก็ต้องมีคนตายอยู่เรื่อยไป คนเรานะครับพี่น้องครับเกิดมาเป็นคนเนี่ยมันไม่มีใครกลัวใครหรอกครับถึงเวลามันสู้กันทั้งนั้นแหละครับเบาๆบ้างอย่าห้าวกันเยอะนักเลยนะครับผมว่าให้กฎหมายให้กระบวนการยุติธรรมให้ศาลเป็นผู้ตัดสินดีกว่านะครับ ก็อยากจะฝากไว้ให้คิดเตือนสติน้องๆนะครับทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะครับทำอะไรก็ไม่คิดถึงตัวเองก็คิดถึงพ่อแม่ที่มีข่าวตอนนี้ข่าวหลายช่องเอาไปออกนะฮะว่า มีกลุ่มวัดม่วงเด็กวัดม่วงคนวัดม่วงบางคนนะนี่ผมออกตัวแทนคนวัดม่วงเลยนะครับ อย่าไปด่าเด็กวัดม่วงทั้งหมดดิฮะ คนดีๆเขาก็มีเยอะ คนเลวๆก็มีมีทุกพื้นที่แหละครับอย่าไปเหมารวมเด็กวัดม่วง คนที่เขาดีๆทำดีเขาจะเสียหายเสียชื่อไปด้วย เหมือนคนบางบอนบางคนหรือบางกลุ่มไปทำอะไรไม่ดีเงี้ยคุณจะมาเหมารวมบางบอนทั้งหมดก็ไม่ได้ ทุกที่มีทั้งคนดีคนเลวคนชั่ว นะครับต้องแยกแยะ ผมพูดให้ฟังนะ พูดแบบเป็นผู้ใหญ่พูดแบบ เป็นกลางนะ ผมเข้าใจความรู้สึกของกลุ่มผู้สูญเสียนะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต แต่ถ้าคุณคิดจะ อย่างนี้แก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมามันไม่จบมันก็ต้องมีคนตายอยู่เรื่อยไป ยังไม่เข็ดกันอีกเหรอไปตั้งหกคนเนี่ย เสียชีวิตไปสองศพเนี่ย หรือจะไปสิบสอง คนเรานะครับพี่น้องครับ เกิดมาเป็นคนเนี่ยมันไม่มีใครกลัวใครหรอกครับ ถึงเวลามันสู้กันทั้งนั้นแหละครับ เบาๆบ้าง อย่าห้าวกันเยอะนักเลยนะครับ คือบางทีไปเพื่อความคึกคะนองเนี่ย ผมว่าคนชื่อบายนะ ทุกวันเนี่ยนอนร้องไห้นะ ว่ากูเนี่ยเป็นต้นเหตุ พาเพื่อนไปตาย พาเพื่อนไปตาย ผมก็ไปเช็คดูแล้วนะคือผู้ใหญ่เขาก็กลัวกันว่า จะมีเหตุการณ์ล้างแค้นอะไรกันหรือเปล่า ล้างแค้นกันแต่ถ้าไปมาทำมันงั้นอีกผมว่าเจ้าบาปก็สู้อีก มันไม่จบแล้วครับ อย่าลืมนะครับกลุ่มหกคนน่ะ คุณอย่าลืมดิว่าคุณเป็นคนเริ่มก่อนแต่คุณพลาดเอง ผมว่าให้กฎหมาย ให้กระบวนการยุติธรรมให้ศาลเป็นผู้ตัดสินดีกว่านะครับ นะครับด้วยความเคารพทุกท่านนะทุกฝ่ายนะครับ และไอ้ที่โพสต์โพสต์กันเนี่ยที่ข่าวไปลงว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้รวมตัวกัน จะไปบ้านหมอปลามั่งอะไรมั่งอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับจะไปไปไปรวมตัวกันไปเอาคืนอย่างนั้นอย่างนี้หมดสมัยแล้ว นะครับ เตือนด้วยความหวังดีนะฮะ อย่าไปอย่าต้องสูญเสียกันไปมากกว่านี้เลยนะครับ ใครเห็นด้วยกับผมบ้างเนี่ย เห็นด้วยไหมครับ ให้กระบวนการยุติธรรมมันเข้ากำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว นะฮะให้ศาลเป็นผู้ตัดสินดีกว่านะครับ นะแต่ผมไปถามพวกคือไปถามพวกรุ่นใหญ่ๆแต่พูดภาษาจิโกภาษานักเลงนะ แต่ผมยืนยันนะผมไม่ใช่นักเลงนะ ผมไม่ใช่นักเลง แต่ผมสู้คนแล้วผมไม่ชอบเป็นคนถูกรังแก ที่ผ่านมาตอนวัยรุ่นผมก็มีโอ้ยนี่สี่พันคนเลย ที่ผ่านมาผมก็มีเรื่องบ่อย แต่เป็นเรื่องของการ ก็ทะเลาะกันนะมันก็มีเรื่องนะ แล้วมันเป็นไงตอนนั้น พ่อแม่ผมขาขึ้นเลยนะ ขาขึ้นขาขึ้นมากายหน้าผาก เครียดดิ
ไหวไหมคะ ไหวไหมบอส
เครียด นะครับมีคดีความ ไปมีเรื่องมีราวเราเจ็บตัวบางที บางคน ไม่ตายแต่พิการเป็นภาระพ่อแม่บางคนตายเสียชีวิต พ่อแม่ก็เสียใจ บางคนมีเรื่องพาเพื่อนไปตายตัวเองไม่เป็นไรมันก็เป็นตาบาป แล้วยังจะ อยู่ในวังวนแบบนี้กันอีกเหรอ นะครับเห็นด้วยกับผมไหม ผมอยากจะให้ ไอ้เรื่องล้างคงล้างแค้น ก็เข้าใจนะ เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อแม่ผู้เสียชีวิตญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตผมเห็นใจนะลูกเขาก็ตายอ่ะ แต่เราก็ต้อง ยังไงอ่ะ อ่ะถ้าคุณไปล้างแค้นเขาอีกอ่ะบาสอาจจะตายนี่ผมพูดให้ฟังนะบาสอาจจะตายหรือดีไม่ดี ทางบาสอาจจะมีพวกมาช่วยทางกลุ่มนี้ก็ตายอีกมันก็ล้างแค้นไปล้างแค้นมามันก็ไม่จบ แต่เราก็เข้าใจก็พูดได้แต่เตือนนะจะฟังกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ เดี๋ยวบางคนหาว่าผมมาเสือกอะไรอ๋อผมไม่ได้เสือก ถ้าผมเสือกไปว่าคนไทยทุกคนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้ก็คงเสือกเหมือนกันทั้งประเทศ ผมก็พูดในฐานะ ประชาชนคนหนึ่ง ผมก็อายุอานาม สี่สิบกว่าจะห้าสิบแล้วก็วัยกลางคนนะค่อนค่อนมาทางทางจะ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 สูงวัยแล้วนะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเห็นอะไรมาแยะ นะครับ ก็อยากจะฝากไว้ให้คิดเตือนสติน้องๆนะครับทุกๆคนทุกๆฝ่ายนะครับทำอะไรก็ ไม่คิดถึงตัวเองก็คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงลูกเมีย นะครับเวลาคุณมีเรื่องมีราว คุณติดคุก ยกตัวอย่างคุณติดคุกนะ เพื่อนมันไม่ได้ไปเยี่ยมคุณทุกวันนะ บางทีไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนไม่ได้เยี่ยมคุณทุกวันนะมีแต่พ่อแม่ พ่อแม่ บางคนก็ไปเยี่ยมไม่ได้ทุกวันนะครับความพร้อมไม่มีนะ สงสารพ่อแม่กันมากๆหน่อยนะครับ
ห้าพัน
ฮะ
ห้าพัน
ห้าพันคนเลยครับขอบคุณมากนะครับ Facebook อาจจะไม่ปิดกั้นหรือว่า คน อยากฟังเรื่องวัดม่วงคือที่ผมมาพูดเรื่องตรงนี้เพราะว่า คือ เรื่องแบบเนี้ยผม รู้จักคนแบบกลุ่มแบบนี้เยอะนะครับมีอะไรผมก็โทรไปเช็คแล้วอันนี้ลูกเต้าเหล่าใครก็พอรู้แหละ นะฮะ แล้วที่สำคัญต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลจาก คนวัดม่วงก็น่าจะรู้จักนะฮะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ คุณลักษณ์คุณรามคุณใต้ ลักษณ์รามใต้เนี่ย เป็นสามพี่น้องกันสามพี่น้อง พ่อแม่เดียวกันนะ เขาก็เป็นผู้กว้างขวางแถวนั้นนะเขาอายุนานว่าสี่สิบกว่ากันหมดแล้ว นะฮะวันนี้ผมโทรไปถามข้อมูลจากคุณราม คุณรามก็บอกว่าโถลูกพี่ ดูผมดูคลิป ซ้ำไปซ้ำมา ดูทีไรก็ อาย เสียบางเสียบางเข้ามาถึงเสียบางคือแบบ แบบ ไปกันหกคนนะนะ แล้วไม่มีเรื่องไง แล้วทางฝั่งหกคนเสียชีวิตไปสองเจ็บหนักอีกหนึ่งเนี่ย เขาบอกอายไอ้เรื่องจะล้างคงล้างแค้นไม่มีหรอกครับตอนนี้พวกนี้ก็ซึมอย่างเดียวก็อยากให้มันจบจบอยากให้ว่ากันไปตามกฎหมายนะ นะ ก็ผมก็ไม่เข้าใจนะไอ้ที่โพสต์โพสต์กันเนี่ยว่าเป็นทำว่าเป็นเด็กวัดม่วงจะไปเอาคืนอย่างนั้นอย่างเงี้ย มึงไปทำเพื่ออะไร เช็คมาแล้วก็ไม่ใช่คนในกลุ่มพวกนี้เลย นะครับ มึงอยากเห็นคนฆ่ากันนะอยากเห็นคนทะเลาะเบาะแว้งกันนะมึงโรคจิตกันหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่า นะ ก็อยากจะฝากนะครับ ก็บางทีก็ขอฝากไว้นิดนะฮะ คือ เขาว่าทะเลาะกันเป็นเหตุตามที่เราเห็นนะมีคนตาย บาสก็ ถูกดำเนินคดีได้ประกันตัวมา ตอนนี้คนตายก็โดนด่าเยอะแยะไปหมดแล้ว เขาเขาก็ตายไปแล้วนะ นะครับเขาก็ตายไปแล้ว ผมว่า อย่าไปซ้ำเติมกันอีกเลยนะครับอย่าไปซ้ำเติมอีกเลยเรามาดูกันดีกว่า พวกเรามาจับตาดูกันดีกว่าว่า ทางตำรวจจะตั้งข้อหา คนที่ร่วมทะเลาะวิวาททั้งหมดเนี่ยจะโดนข้อหาอะไรกันบ้างนะครับ เรามาตามเรื่องนี้กันดีกว่านะฮะ ส่วนตัวผมอะ เราก็ไม่รู้นะตำรวจเขาตั้งอ๋อตั้งตั้งฆ่าคนโดยเจตนาเหรอ ทำไมเขาไม่ตั้ง เอ่อร่วมกันทะเลาะวิวาท เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตเพราะต่างฝ่ายต่างทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกัน อันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่รู้เห็นวันนั้นคุณ ท่านอัยการปรเมศนะออกรายการโหนกระแสบอกมันเป็นแพทเทิร์นเป็นสูตรของตำรวจต้องตั้งแบบนี้ไว้ก่อน ก็เดี๋ยวก็ต้องเอ่อต้องเอ่อมันก็ต้องส่งเรื่องไปยังท่านอัยการนะอัยการก็อาจจะมี ดุลพินิจอีกแบบนึงก็ได้ผมมาตามเรื่องนี้กันดีกว่า นี่ผมยังกลัวอยู่นี่นะไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวคิดไปเองนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบาสเจ้าบาส เจ้าบาสต่อไปก็คงจะมี เอฟ ซี นะ <laughs> มี เอฟ ซี เดี๋ยวอุปวิริยะมาอีกป่ะอุปวิริยะมาอีกป่ะ <laughs> เออ อ้าวฝากไว้นะเป็นอุทาหรณ์ราคาแพงนะครับเป็นบทเรียนราคาแพงนะครับ มองหน้าการเบิ้ลเครื่องแปรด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 เนี่ย นะครับจนเป็นเหตุให้เป็นถึงขนาดนี้นะ เตือนน้องๆด้วยนะครับด้วยความหวังดีนะ ฟังอาป๋าวันพี่ป๋าวันฟังลุงป๋าวันนะเตือนด้วยความหวังดีนะ